บรรยากาศวันนี้นะคะ เย็นๆ สบายๆ อยู่บ้านฝนตกปล่อยๆ เรามาดูว่าวันนี้คุณป้าทำอะไร
คุณป้า work very hard.
<laughs> I เป็นคนไป searching you ก็ cleaning ไง พ่อใหญ่เฮ็ดความสะอาด มูล หอยแมลงภู่เราละเอียดเนาะไอก็เลยให้เราเฮ็ด ให้นำไปล้างหอยแครงต้มกินพากันกินตอนแลง มื้อนี้ว่าสิเฮ็ดเอ่อ อิหยังนะ พอม
Make a tart.
Oui, pas problème hein. Quand tu veux, pas problème.
Today.
ถ้าเป็นอายเนี่ยอายก็เฮ็ดความสะอาดก็บ่ได้ซ้ำพ่อใหญ่ดอกพี่น้องเฮ็ดอยู่เอาเพียงออกอยู่แต่พ่อใหญ่นี่เราต้องเอาออก ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ จากแบบนี้ จากแบบนี้เป็นแบบนี้อะคือเดา แล้วก็ไปล้างจ้ะทุกคนเราสิได้กินหอยแมลงภู่ที่ สะอาดจากพ่อใหญ่ชองปีแอร์จ้า มอยนั่นนะปะฮามอย องไทยน้อง จะเป็นอมอย <laughs> อมอย <laughs> ไม่รู้หรอกพี่น้อง ปลาเฮากินข้างในมันเราบ่ได้กินข้างนอกบ่ต้องสะอาดปานนั้นก็ได้ อันนี้หอยแครงเสร็จแล้ว ต้มเรียบร้อยแล้วค่ะหอยแครง พร้อมกินไม่ต้องใส่น้ำนะต้มหอยแครง พ่อใหญ่แกะเสร็จแล้วนะคะทุกคนแกะเสร็จก็จะประมาณนี้เลยก็จะเหมือนในห้างสะอาดนะคะ เดี๋ยวจะต้ม มา แซ่บๆมีเส้นหมี่ด้วยนะ จะได้อยู่ท้องเนาะ มีความสุขตรงที่ได้กิน แนวเขาหามาเองเนี่ยแหละพี่น้อง ถ้าซื้อก็โลเติบหนึ่งเด้อหอยแครงอยู่ในซ้ำนี่แหละไซส์ไซส์เดียวกันนะคะ หอมเจียวจ้ะ อืมยังไม่ได้กิน ยังไม่ได้กินน้ำลายก็แตกแล้วนะคะ แซ่บๆน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ คำโตๆจ้ะ อืม พ่อใหญ่เรายังบ่อยากเด้อพี่น้อง เขาแกะแล้วแล้วก็ เขาจะกินข้าว เป็นเวลานะไหม เนี่ยกินบ่ายสี่ อบอวบ พริกแห้ง ตามด้วยพริกแห้งนะคะบ่มีพริกสดแล้วก็บ่ไปซื้อละ น้ำมันหอยหมดก็บ่ไปซื้อละกินซ้ำนี้พี่น้องกินเท่ามี อืม ปานซื้อเอา อวบ มาพี่น้องมามากินของ เมนูที่แบบว่าบ้านเราในโลละเกือบสองร้อยไปเลยเนาะหอยแครงเนาะแต่บ้านแต่ว่าบ้านเราน่ะเป็นหอยแครงเลือดอันนี้เป็นหอยแครง ไม่มีเลือด หอยแครงเหลือง คล้ายๆกับหอยแครงอยู่ไสนะญี่ปุ่นหรือเกาหลี ที่ไอ้กิน อืม ชอบเลย กินหลายก็บ่ดีอาหารทะเล คอเลสเตอรอลเนาะ กินพอ อ้ายก็บ่ค่อยได้ลงทะเลดุปานใดได้พักหลัง ส่วนมากเข้าโคก หาเห็ดเอากลับบ้าน อบกลับบ้าน กินแล้วก็สิแกะ ผัดเนยให้พ่อใหญ่ ว่ากินแบบนี้บ่เป็น ผัดเนยผัดกระเทียมเป็นอยู่ อืมอืมง่ายขนาดเลย แซ่บพร้อม อันนี้มันบ่ค่อยสดปานใดพี่น้องเอ้ย กระเทียมเจียวซื้อนานละ เขาบอกว่าไอ้นะ กินข้าวเป็นแต่แซ่บ กินอย่างกับเป็นแต่แซ่บครับแซ่บอีหลีนะ เป็นเหมือนๆเนาะเปิดไฟบ่ โคก พอมีแฮง กินให้มันอิ่มข้าวมันอิ่มแล้วพี่น้องนี่นะ แล้วมันก็หิวอีกคือเก่า กินแล้วก็พักผ่อนประมาณชั่วโมงหนึ่งก็ไปแล่นบัดนี้ นี่บ่สุก หอยอันนี้มันสิแซ่บกว่ามันสิหวานกว่าหอยแครง หอยแครงต้องไปยำไปตำ บ่จิ้มก็แซ่บ Enjoy eating นะคะ ใส่อันนี้น้อยๆ จะได้แบบว่าอยู่ท้องอะนะปีนี้นะหอยแครงใหญ่ขึ้นหลายเลยปกติน้อยหน่อยเนาะ ไอ้ก็ไปขูดจากปีแล้ว สี่ห้าปีเนาะไปหาตัวนี้นะ โอ้ย ครับ ครั้งเดียวพอ กินอิ่มแล้วก็ แล่นบ่ออกพี่น้องเอ้ย จะคำเถาะ แล้วก็สิแกะไว้ผัด คำกับคำใหญ่ๆ พี่ เมี่ยงเนาะ แจ่วไข่นะแม่ แกะไว้ได้ไหมนี่พี่น้อง ก็แซ่บนี่ล่ะ มันจะมีความหนึบหนับ เหนียวกว่าหอยแครงบ้านเฮา บ้านเฮาบ่มีเลยเนาะหอยแครงสีเหลืองนะ ส่วนมากเป็นหอยแครงเลือดเนาะ ติดแขวขนาด อืมน่าทีเดียว คำว่าพอ คำว่าพออยู่ไหน เผ็ดแจ่วแซ่บมันเนี่ย สำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตไปก่อนค่ะขอขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจค่ะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย